ตอนนี้เรานั่งอยู่ บริเวณ ป้าย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ บ้านเก่าเขตอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาญจนบุรีบนเส้นทางไปน้ำตกไซโยก และบนเส้นทางที่จะไปด่าน พระเจดีย์สามองค์ ด่านพระเจดีย์สามองค์ก็ออก ชายแดนพม่าเขาเรียกบ้านเก่า ยังหา คำบอกเล่าไม่ได้ว่าทำไมถึงเรียกบ้านเก่า ก็สืบเนื่องกันมานานนมนานกาลเลแล้วนะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเขามาตั้งไว้ที่นี่ ข้อแรก ที่มากันตรงนี้ และจำเป็นต้องมา เพราะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอันเนี้ยเพิ่งสร้างเสร็จ ดูอาคารพิพิธภัณฑ์ ผมถามเขาว่าหน้าตาอย่างนี้มันหมายถึงอะไรคำว่าถามนี่คือถาม หัวหน้าพิพิธภัณฑ์ที่นี่เขาบอกว่าสถาปนิกคนออกแบบเนี่ย เขาจำลองมาจากหลุมขุดค้นทางโบราณคดี หลุมขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ย มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขุดลึกลงไปเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อเป็นหลุมสี่เหลี่ยม
แล้วแต่จะตัดตุรัสหรือยาวอะไรก็แล้วแต่แต่ผนังดินเนี่ยเขาต้องทำให้เนียบให้ตรง
ครับ
แล้วมันจะมีรอยปุปุปะปะเพราะมันจะมีข้าวของสิ่งของฝังอยู่ในเนื้อดินไง เขาก็จำลองเอามาเนี่ยเป็นผนังที่มองจากด้านนอกไอ้ที่เขาทาสีแดงเนี่ย
อ๋อ
ผมถามหัวหน้าพิพิธภัณฑ์เขาบอกว่าทางสถาปนิกคนออกแบบเขาเจตนาให้ใจเป็นสีแดงแบบสีดิน คือหมายความว่าในหลุมศพที่ขุดพบเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีดินสีแดงเขาเรียกดินเทศโรยอยู่รอบๆศพ เป็นพิธีกรรมความเชื่อของดั้งเดิมเขานะมันจึงเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ นานๆจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ทีที่พิพิธภัณฑ์ไม่มีหน้าจั่ว ไม่มีธงไทย มันจึงน่ามหัศจรรย์และจึงชวนมาดู
ครับ
และขอยกย่องชื่นชม อาคารพิพิธภัณฑ์แบบนี้คนออกแบบนะครับ จากสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรตรงเนี้ย มันอยู่เดิมทีมันอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยเลย แต่ปัจจุบันแม่น้ำแควน้อยมันเลื่อนไปอีกประมาณสักหลายร้อยเมตรเหมือนกัน มันเกี่ยวพันกับการสร้างเขื่อนเขาแหลมทำให้น้ำเปลี่ยนทางเดิน
อ๋อ
ปริมาณน้ำมันลดลงทำให้น้ำเปลี่ยนทางเดินแต่เดิมทีเนี่ยบริเวณเนี่ยมันอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยเลย เพราะฉะนั้นสมัยที่รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสไทรโยคก็ผ่านแถวนี้แหละผ่านตรงนี้แหละ
อ๋อ
ที่มากันตรงเนี้ย ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเนี่ย ก็เพราะว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่แรกที่มีการขุดค้นทางโบราณคดีแบบสากลโดยนักโบราณคดีไทยกับนักโบราณคดีมาจากเดนมาร์กร่วมมือกัน แล้วก็พบโครงกระดูกชุดแรกในประเทศไทย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง